ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า คนรวยกับคนจนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน มี1สมอง2มือเหมือนกัน แต่ทำไมผลลัพธ์ชีวิตถึงแตกต่างกัน ผมไปอ่านเจอบทความดีๆ ที่เขาพูดถึงวิธีคิดที่แตกต่างกันระหว่างคนรวยกับคนจน ที่ส่งผลให้มีผลลัพธ์ชีวิตที่แตกต่างกัน คนรวยก็ยิ่งรวยขึ้น ส่วนคนจนก็ยิ่งจนลง วันนี้ผมจะเอาความคิดและทัศนคติระหว่างคนรวยกับคนจน มาเปรียบเทียบว่าเขามีวิธีคิดแตกต่างกันอย่างไร 1. คนจนคิดลบ คนรวยคิดบวก ความคิดแง่ลบเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะกำหนดการดำเนินชีวิตให้ตกต่ำลง เพียงแค่แวบแรกที่คุณคิดลบ มันจะปิดกั้นการกระทำที่จะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของคุณในทันที เพราะคุณก็จะหาวิธีทำแต่เรื่องแย่ๆที่ไม่สร้างสรรค์ แตกต่างกับคนรวยที่ความคิดส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะความคิดบวก ยกตัวอย่างเช่นคำพูดว่าไม่ได้กับได้ คนที่คิดลบที่พูดว่าไม่ได้ เท่ากับเป็นการปิดกั้นทางความคิด และการกระทำของเราให้หยุดอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเราคิดว่าได้จะเป็นการเปิดรับความคิด เปิดการเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง ถึงแม้สิ่งที่เราทำจะไม่สำเร็จ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำได้เรียนรู้และสิ่งที่ได้กลับมาคือประสบการณ์นั่นเอง 2. คนรวยมองหาโอกาส คนจนมองหาอุปสรรค คำพูดนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนได้ดี ถึงการโฟกัสทางความคิดที่แตกต่างกัน ทำให้บางครั้งเราพลาดสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย บางครั้งโอกาสที่ผ่านเข้ามาจะไม่กลับมาอีกเป็นครั้งที่สอง ที่เราไม่คว้าโอกาสนั้นไว้มีเพียงแค่สิ่งเดียวนั่นคือ อุปสรรคที่ทำให้เรากลัว ไม่กล้าที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ ถ้าเราเปลี่ยนความคิดให้เหมือนคนรวย ที่มักจะไม่ปล่อยโอกาสที่เข้ามาถึงให้หลุดมือ แม้ว่าคนรวยเหล่านี้จะต้องเผชิญปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆมากมาย แต่พวกเขามักมองอุปสรรคต่างๆเป็นเรื่องเล็ก และอุปสรรคเหล่านั้นก็สามารถผ่านพ้นไปได้ 3. คนจนมีรายได้ทางเดียว คนรวยมีรายได้หลายทาง คนจนมักมีรายได้จากงานประจำเพียงช่องทางเดียว ยุคนี้อาจไม่เพียงพอที่จะสามารถทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ แตกต่างกับคนรวย คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนใหญ่ รายได้ไม่ได้มาจากการทำงานเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง คนรวยส่วนใหญ่จะกระจายรายได้ในหลากหลายธุรกิจทำให้เวลาธุรกิจหนึ่งทรุดตัวลง ก็ยังมีอีกธุรกิจหนึ่งคอยประคอง รายได้ไม่ได้หายไปจนขาดมือ ซึ่งถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกัน 4. คนจนคิดว่าตัวเองรู้หมดแล้ว ส่วนคนรวยคิดว่าควรเรียนรู้เพิ่ม คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะพยายามค้นคว้าหาความรู้ เปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ไม่ปิดกั้นโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และยอมรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น การวางตัวในลักษณะนี้จึงทำให้เกิดการพัฒนา เปิดรับมุมมองใหม่ๆตลอดเวลา แตกต่างกับคนจนที่มักคิดว่าตนเองเก่งแล้ว ฉลาดแล้ว มีอีโก้สูงไม่ยอมฟังผู้อื่น ความคิดลักษณะนี้จะเป็นการสั่งสมองไม่ให้รับฟังความคิดเห็น ไม่เรียนรู้เพิ่ม สุดท้ายจะทำให้เราไม่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น อดีตเป็นอย่างไร ปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนั้น 5. คนจนขาดวินัย คนรวยมีวินัย วินัยในที่นี้หมายถึงวินัยในการทำงานและวินัยทางการเงิน วินัยเป็นสิ่งสำคัญของคนที่ต้องการรวย หรือต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เราจึงต้องฝึกวินัยให้ติดตัวเราไปตลอด วินัยจะช่วยให้เรามีระเบียบในการดำเนินชีวิต ไม่ออกนอกลู่นอกทาง และเป็นการสร้างโอกาสที่จะประสบความสำเร็จให้มากขึ้นด้วย การฝึกให้ตัวเองมีวินัยในช่วงแรกอาจเป็นอะไรที่อึดอัด แต่เมื่อทำไปทุกวันแล้วจะติดตัวเราไปเอง เราจะสังเกตได้ว่าคนจนทำไมถึงไม่รวยสักที เพราะไม่มีวินัยทางการเงิน ไม่รู้จักเก็บออม ใช้จ่ายเกินตัว ใช้เงินผ่อน ยืมเงินอนาคตมาใช้กับสินค้าฟุ่มเฟือย ซึ่งไม่ก่อเกิดรายได้มาจุนเจือดอกเบี้ยที่ต้องเสียไปในแต่ละวัน สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการขาดวินัยทั้งสิ้น ถ้าเป็นแบบนี้อย่างไรก็ไม่รวยสักที แต่ทำไมคนรวยถึงรวยแล้วรวยอีก เพราะคนเหล่านี้มีแผนในการบริหารเงินที่ดี ทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปมีเหตุผลเสมอ และที่น่าสังเกตบุคคลเหล่านี้มักจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็น ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่อวดรวย ทำตัวเรียบเงียบในสังคม คนเหล่านี้มีวินัยทางการเงิน มีวินัยด้านการทำงาน 6. คนจนอิจฉาความสำเร็จของคนอื่น คนรวยยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น ผู้ที่อิจฉาผู้อื่นที่ได้ดีกว่าตนเอง มักพลาดโอกาสดีๆที่จะได้เรียนรู้จากผู้ประสบความสำเร็จ สุดท้ายคนจนก็จะคบค้าสมาคมกับคนระดับเดียวกัน จนเหมือนกัน เพราะเขาอิจฉาคนที่รวยกว่าเขา จึงต้องอยู่แบบจนๆต่อไป แต่กลับกันคนรวยมักจะคบค้าสมาคมกับคนรวย และมักจะแลกเปลี่ยนมุมมอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โลกจะดูกว้างขึ้น และมีโอกาสดีๆเข้ามาเสมอ 7. คนจนเอาแต่คิด คนรวยคิดแล้วลงมือทำ ความแตกต่างของคนเราอยู่ที่เราจะเริ่มลงมือทำเมื่อไหร่ คนจนมักคิดเล็กคิดน้อย จะเริ่มก็ไม่เริ่ม เพราะมัวแต่คิดถึงอุปสรรค ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่เริ่มไม่ลงมือทำ แต่คนที่จะประสบความสำเร็จคิดแล้วลงมือทำทันที เผชิญกับอุปสรรค เผชิญกับความเสี่ยง จนประสบความสำเร็จ 8. คนจนคิดเล็ก คนรวยคิดใหญ่ คนจนมักคิดอะไรเล็กๆ แค่จะคิดให้ใหญ่ยังไม่กล้าคิด ขนาดของความสำเร็จถูกกำหนดจากขนาดของความเชื่อ ถ้าคิดอะไรเล็กๆ ก็จะได้แต่สิ่งเล็กๆ เพราะสมองคุณถูกสั่งให้คิดที่จะได้เพียงสิ่งเล็กๆ แค่นั้น ถ้าคุณคิดใหญ่มันจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา จึงทำให้บุคคลผู้ที่จะประสบความสำเร็จ มักจะมีความเชื่อและมีความมั่นใจที่จะทำอะไรใหญ่ๆ และเชื่อว่าต้องประสบความสำเร็จ และได้เตรียมแผนไว้สำหรับอนาคตว่าธุรกิจสามารถโตได้ขนาดไหน สามารถต่อยอดสิ่งที่กำลังทำได้มากน้อยเพียงใด 9. คนจนทำงานเพื่อเงิน คนรวยให้เงินทำงาน ข้อแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนคือ การเก็บออมแล้วนำเงินนั้นไปสร้างรายได้ คนจนมักคร่ำเคร่งที่จะทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่สุดท้ายไม่มีเงินเก็บออมเพื่อสร้างรายได้กินดอกผลต่อไป แต่คนรวยคิดตรงกันข้ามกับคนจน เงินที่หามาได้ต้องรู้จักบริหาร บางส่วนเก็บออม และส่วนที่เหลือเอาไว้สำหรับใช้จ่ายตามปกติ สิ่งที่ได้คือเงินก้อนที่เติบโต จากการเก็บออมไว้ลงทุนกินดอกผลต่อไป ไม่ว่าจะลงทุนในทรัพย์สินมีค่า หุ้น ที่ดิน ทำธุรกิจ หรืออื่นๆ คนเริ่มออมก่อนมักได้เปรียบกว่าคนที่ออมช้าหลายเท่า จากประโยชน์ของอัตราดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งเป็นเคล็ดลับด้านการลงทุนอย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดคือวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก เขาซื้อหุ้นครั้งแรกเมื่ออายุ 11 ขวบ และปัจจุบันได้เป็นต้นแบบนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงระดับโลก หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ